มาตรฐานมันต่ำกว่าเราอยู่แล้วอะ
นี่คือในรูปนะคะโรงแรมที่เราจะมานอน กูต้องใส่คินชานะ คินชานะ เตงเนงเนง
นอกจากสภาพห้องจะเป็นอย่างที่เห็นแล้วตู้เย็นก็ยังไม่เสียบปลั๊กไว้ให้ น้ำเปล่าก็ไม่มี
กระดาษ
ชำระในห้องน้ำก็คือดึง2ทีหมดแล้วจากพวกเรา
เนื่อง
flight ไปถึงดึกมากแล้วก็เลยหาที่พักที่นอนๆไปก่อนเดี๋ยวตื่นเช้าก็ต้องเดินทางคาดหวังแต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ทุกคนดูสภาพที่นอนห่มก็คือบางมาก
ไม่ได้ ผ้าห่ม
สภาพห้องคือเหมือนยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย แล้วตอนไปเช็คอินก็ยังต้องรออีกเป็นชั่วโมงเพราะว่าไม่ได้เตรียมห้องไว้ให้ทั้งที่เราจองไว้ล่วงหน้าแล้ว
อุ้ย
ไม่ต้องตกใจเมื่อกี้ฉันเจอแหละ ตกใจถ้าจะอยู่สองคนจะกรี๊ด
ถามว่านอนหลับไหมก็หลับค่ะเพราะว่าเหนื่อยกันมาก แต่ก็ตื่นเช้ามากเหมือนกันเพราะอยากรีบออกละ